ปกติแล้วเนี่ย ผมจะต้องออกไปนอกรถเพื่อไปสูดอากาศบริสุทธิ์ท่ามกลางฝนตกพรำๆแต่ผมก็สละความสุขเหล่านั้นเพื่อมาทำคลิปนี้ เพราะผมคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังจะซื้อ EV เป็นคันแรก ดังนั้นถ้าคุณเห็นคุณค่าของคลิปนี้เนี่ย อย่าลืมสแกน QR Code เพื่อเอาเงินฟาดหัวผมได้เมื่อดูจบ นะ ผมเป็นประเภทที่ตรงไปตรงมาชัดเจน วันนี้เนี่ยมีอีเมล ซึ่งผมไม่รู้ว่าเป็นของจริงหรือมิจฉาชีพ ส่งมาบอกผมร่ายยาวเลยนะ บอกว่าเนี่ยชอบสไตล์การทำ YouTube ของผมมาก มันเป็นการเปิดมิติใหม่ บลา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  แล้วเขามี product เป็นยานยนต์ที่เขาจะส่งมา เขามีซอสเรียบร้อยแล้วว่าเป็นยังไง จะส่งมาให้ผมทำคลิป สิบ นาที อยากให้ผม ช่วยทำได้ไหม สุดท้ายก็ถามผมว่าปกติคิดราคาเท่าไหร่ในการทำคลิป ผมบอกไปว่ามันเป็นเรื่องของ negotiation นะ การเจรจาต่อรอง แต่โดยทั่วไปแล้วผมจะทำเฉพาะสิ่งที่ผมชอบ นะคือสินค้าและบริการนั้นๆเนี่ยมันต้องตอบโจทย์ด้วย ถ้าสมมติว่าผมชอบเนี่ย ผมก็ทำแล้วมันก็จะออกมาดี ซึ่งเรทของผมเนี่ย สิบ นาทีถึง สามสิบ นาที อยู่ที่เริ่มต้น หนึ่งแสน บาท นะ หนึ่งถึงสามแสน บาทนะ ฟังไม่ผิด นี่ก็เป็นการประกาศพร้อมๆกันให้รับรู้เลยนะว่าคนที่ติดต่อมาทางอีเมล ซึ่งผมดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นจีนจากการดู การใช้ภาษาเนี่ย ถ้าคุณคิดว่าผมเจ๋งจริง คิดว่าผมสร้างกระแสได้จริงในสิ่งนี้ เรทเริ่มต้นก็ประมาณนั้น หนึ่งแสนบาทถึง สามแสน บาท ดังนั้นการที่ผมทำคลิปนี้ให้ดูฟรีๆเนี่ย ผมจึงต้องการสิ่งที่กลับมา นั่นก็คือการสแกน QR Code โง่ๆ เพื่อเอาเงินฟาดหัวผมนะตามความปรารถนาเท่าไหร่ก็สุดแล้วแต่ โอเคนะ ถือว่าเป็นการช่วยๆกัน อ่ะ เข้าเรื่องเลยนะ สิ่งสำคัญอันดับหนึ่งที่คุณจะต้องใช้พิจารณาเพื่อจะซื้อ EV เป็นคันแรก คือรูปแบบการใช้งานรถของคุณ คุณจะต้องรู้ว่าคุณจะใช้งานแบบไหน โดยเฉพาะเรื่องของระยะทางและก็เส้นทาง สมมุติว่าคุณเป็นประเภทเดียวกับผม คือขับรถอยู่ในอำเภอเมืองเชียงใหม่เป็นหลัก วันหนึ่งใช้งานเฉลี่ยเนี่ยไม่เกิน สามสิบ กิโล แล้วนานๆทีเนี่ยอาจจะไกลกว่านั้นเป็นร้อยกว่ากิโล แต่ไม่ไม่เกินนั้น คุณไม่มีความจำเป็นเลยที่จะต้องใช้ EV ที่ราคาเกินงบที่คุณตั้งไว้ เพียงเพื่อที่จะได้ระยะทางเพิ่มขึ้น ตามที่หลายๆคนเชียร์กัน ยกตัวอย่างง่ายๆเลยคือตอนที่ผมตัดสินใจจองรถ volt city ev ซึ่งเป็น ev ที่ถูกที่สุด ที่ยังมีความปลอดภัยและพอจะจดทะเบียนได้ในตอนนั้นเนี่ยราคา สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาท มันวิ่งได้ประมาณร้อยกว่ากิโล ทุกคนที่ผมคุยด้วยจะบอกว่าเพิ่มเงินไปซื้อเนต้าวีราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผมไม่สนใจเลย เพราะผมรู้ว่าสไตล์การใช้งานของผมมันแค่นั้นไง ผมไม่ได้ไปไกล ส่วนเรื่องขนาดผมก็ไม่ได้สน เพราะว่าผมใช้รถใหญ่มาเยอะแล้ว ผมต้องการรถเล็กๆที่คล่องตัวที่จอดง่าย เข้าซอกซอยวัดอุโมงค์บ้าง ซอยโลกีบ้าง ซอยกะหรี่ ซอยนู่นซอยนี่ พูดเล่นนะ ผมไม่เที่ยวกลางคืน แต่ผมต้องผ่านซอยเหล่านั้นนะเพื่อทำงานหลายอย่าง เพราะฉะนั้นผมต้องการความคล่องตัว ผมจึงเลือก volt city ev แต่ด้วยความเฮงซวยที่ส่งมอบช้าไม่ทำตามที่รับปากไว้ ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ตาม ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผมจึงต้องยกเลิกการจอง และประกอบกับช่วงนั้น neta v ที่ partner ผมจองไว้สองคัน มันถึงกำหนดรับรถพอดี ผมก็เลยไปขอซื้อต่อคันหนึ่งก็แค่นั้น ไม่ใช่เหตุผลของการที่ว่าเพิ่มเงินแล้วได้ระยะทางเพิ่มขึ้น ได้รถใหญ่ขึ้นปลอดภัยขึ้นแต่อย่างใดไม่เกี่ยวกันเลย ดังนั้นคุณจะต้องดูในส่วนนี้ คุณจะต้องรู้นะว่าคุณใช้งานเนี่ยยังไงนะโดยเฉพาะเรื่องของระยะทาง แต่ถ้ากรณีที่คุณต้องใช้ทางไกลมากๆนะบางที สามสี่ร้อย ห้าร้อย โลเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยก็จะไปสู่ข้อที่สองที่ผมจะพูดถึงนะคือเรื่องของงบประมาณละนะแต่เอาข้อแรกให้จบก่อน มันไม่ใช่แค่เรื่องของระยะทาง มันเป็นเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานด้วย ปกติคุณนั่งกี่คน ในชีวิตผมเนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะนั่งไม่เกินสองคนนะ ในการใช้รถตั้งแต่ผมเริ่มขับรถเป็น ยิ่งตอนที่ผมอยู่มหาลัยเนี่ยปีหนึ่งหรือย้อนไปก่อนหน้านั้น ยิ่งแล้วใหญ่เลย คือหนึ่งคนนะเพราะฉะนั้นมีความจำเป็นไหมที่ผมต้องมีเบาะหลัง ไม่จำเป็น ก็ผมใช้งานแค่นี้ แต่ในเมื่อเนต้าวีมันมีให้ก็ดี ก็แค่นั้น ดังนั้นคุณจะต้องดูในเรื่องนี้ด้วย และคุณขนของมากแค่ไหนนะคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าไปขายของตลาดนัดหรือเปล่า คุณต้องการพื้นที่แค่ไหน ตอบตรงส่วนนี้ให้ได้เพื่อจะนำไปสู่การตั้งงบประมาณ ก็คือข้อที่สองนั่นเอง นะ ข้อที่สอง งบประมาณเนี่ยเป็นตัวสำคัญมากนะ คุณอาจจะคิดว่าไม่เป็นไรผ่อนได้ นะไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่การเป็นหนี้เนี่ยมันเหมือนการถูกจองจำ นะ ยิ่งนานเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งหมดอิสรภาพเท่านั้น และคุณก็ไม่ได้ใช้เงินเฉพาะเรื่องของการผ่อนรถอย่างเดียวคุณยังต้องมีอย่างอื่นอีกมากมายมหาศาล แต่ถ้าคุณรวยจัดคุณซื้อจบในก้อนเดียวก็ไม่ใช่ปัญหา ผมกำลังพูดถึงคนทั่วไปที่อยู่ในฐานะที่ยังจำเป็นต้องผ่อนรถอยู่ ดังนั้น คุณจำเป็นต้องรู้ว่าคุณจ่ายได้แค่ไหน ตั้งงบประมาณไว้เลย จะต้องเป็นงบที่มีการเผื่อเหลือเผื่อขาดเล็กน้อยอย่างเช่นสมมุตินะคุณมีงบอยู่ สี่แสนสามหมื่น บาท นะเต็มที่เท่านี้ คุณต้องพิจารณาแล้วนะว่าเงินแค่นี้เนี่ยมันจะไม่ทำให้คุณเดือดร้อนในอนาคตถ้าคุณไม่สามารถผ่อนต่อได้หรือเกิดเหตุฉุกเฉินที่ต้องเอาเงินตรงนู้นตรงนี้มาใช้ มันจะกระทบไปหมดเลยสุดท้ายรถโดนยึดชีวิตพัง ชิบหายหมด มันไม่คุ้มนะความอยากแน่นอนว่ามัน มันอาจจะบังตาในเรื่องของความอยาก อยากได้นู่นได้นี่ได้นั่น แต่ตรงส่วนนี้ต้องใช้ เหตุผลนะ ต้องใช้การรักษาวินัยอย่างยิ่ง สมมติผมมีงบประมาณอยู่ สี่แสนสามหมื่น บาท ผมคำนวณแล้วผมมีเท่านี้เต็มที่จะเป็นเงินสดหรือเงินผ่อนก็ตาม ผมจะไม่คิด เพิ่มเงินแม้แต่นิดเดียวเพื่อไปซื้อรถ ที่แพงกว่านั้นโดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ ถ้าในวันนี้ wuling air ev อยู่ที่โชว์รูม และผมยังไม่ได้ซื้อ neta v ผมไม่ซื้อนะ ผมบอกแค่เนี้ยไม่ซื้อ ใครจะว่ายังไงก็ช่างคุณไม่ใช่เจ้าของรถคุณไม่ใช่คนที่ขับผมเป็นคนขับผมเป็นคนออกเงินผมจะเอาอย่างเงี้ยเสือกอะไรกูแค่นั้นเอง เพราะผมพิจารณาแล้วว่าเฮ้ยความปลอดภัยโอเคไหมมีถุงลมนิรภัยสองด้านโอเคผ่านเหล็กเป็นยังไงอลูมิเนียมอัลลอยยังไงแบต ใช้ได้งานเท่าไหร่นะ ดีไซน์โดนไหมมันกองแกงไหมหรือมันกำลังพอดี มี เอ บี เอส หรือเปล่า เมื่อผมพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างโอเคแล้วกับงบประมาณเท่านี้ผมจ่ายได้ก็จบ ดังนั้นเรื่องของงบเป็นสิ่งที่สำคัญมากถ้ากำหนดไว้เท่านี้ก็ควรจะเอาแค่นี้พออย่าไปทะลึ่งนะบ้าจี้บ้ายอตามคนที่เชียร์ เขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับคุณเขาอาจจะมีส่วนได้ในกรณีที่เขาเป็นเซลล์แค่นั้นเองนะตัวคุณเท่านั้น ที่จะรู้เมื่อคุณลำบากเมื่อชักหน้าไม่ถึงหลังและถึงตอนนั้นใครจะช่วย ไม่มี ดังนั้นกำหนดมันซะ คือข้อที่สองเรื่องงบประมาณ สองข้อแรกแล้วนะผ่านไปแล้วข้อแรกนะเรื่องลักษณะการใช้งานเรื่องที่สองเรื่องงบประมาณ เรื่องที่สาม สถานที่ ตรงนี้สำคัญมาก คุณอยู่คอนโดหรือว่าอยู่บ้าน ถ้าคุณอยู่คอนโดปกติแล้วที่จอดพอไหมถ้าไม่พอจะทำยังไง นี่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องการชาร์จไฟนะ ถ้าคุณต้องชาร์จไฟแล้วมันไม่มีที่ให้ชาร์จ คุณจะต้องไปหาเลยว่าแถวนั้นสถานีชาร์จที่ใกล้สุดอยู่ตรงไหนและเป็นการชาร์จแบบไหน ดี ซี หรือ เอ ซี แต่ถ้าคุณโชคดี คอนโดมีที่ชาร์จโดยเฉพาะเป็น wall charge เนี่ยก็จะตัดปัญหาได้ส่วนหนึ่งแต่อาจจะคิดราคาแพงกว่าข้างนอกเขาอาจจะคิดราคาเหมา ดังนั้นถ้าคุณอยู่คอนโดเนี่ย ผมแนะนำให้ใช้รถที่ เรียบง่าย ไม่ต้องยุ่งยาก ในการหาที่ชาร์จ หรืออาจจะไม่จำเป็นต้องชาร์จ ดี ซี ด้วยซ้ำ ดังนั้นรถเล็กๆอย่าง wuling air ev ก็คิดว่าน่าจะตอบโจทย์นะ ยกเว้นว่าคุณมีงบมากกว่านั้น คุณก็เลือกได้ตามใจชอบคุณจะเอามินิ เอส อี หรือรอรุ่นที่กำลังจะมาในอนาคตก็สุดแล้วแต่นะอันนี้เรื่องของใครของมัน แต่สถานที่เนี่ยมีความสำคัญเพราะว่าถ้าซื้อมาแล้วเนี่ยคุณจะต้อง มีที่จอดที่เหมาะสม ev เนี่ยไม่เหมือนเครื่องยนต์สันดาปที่คุณจะจอดตากแดดได้ตามใจชอบนะ เพราะสาเหตุที่สำคัญที่สุด ที่จะทำให้แบตเสื่อมเร็วเนี่ยคือความร้อน ซึ่งเวลาคุณจอดตากแดดแล้วคุณไม่ได้เปิดสวิตช์ทำงานเนี่ยโดยทั่วไปถ้าไม่ใช่ ev ที่มันฉลาดจริงๆอย่าง Tesla เนี่ย ระบบ ระบายความร้อนของแบตเตอรี่มันไม่ทำงานก็เท่ากับว่าความร้อนที่แผ่มาถึงหลังคาเนี่ยผ่านเหล็กทั้งหลายลงไปที่แบตเตอรี่เนี่ยเต็มๆเลยนะ นั่นแหละเป็นตัวการสำคัญที่จะทำให้แบตเสื่อมเร็ว มันจะเร็วแค่ไหนไม่มีใครรู้แต่เมื่อมันเสื่อมขึ้นมานั่นจะเป็นเงินที่เยอะพอสมควรเลย ต่อให้สามารถแยกเปลี่ยนเฉพาะโมดูลได้ มันก็แพงอยู่ดี เพราะฉะนั้น ดูดีๆเรื่องสถานที่ว่ามีที่จอดไหมถ้าไม่มีจะทำยังไงต้องเตรียมล่วงหน้านะ ไม่ใช่ว่าจอดตากแดดอย่างนั้นแล้วอากาศบ้านเรารวมถึงสภาพของโลกในอีกสามปีเนี่ยที่จะมีปรากฏการณ์ภาวะ โลกร้อนอย่างรุนแรงเนี่ย ของเอลนีโญเนี่ยนะ มันจะสาหัส นะรับรองเลย ข้อที่สามผ่านไปแล้วนะนะคือเรื่องของสถานที่ ข้อที่สี่ คือเรื่องของ บริการทั้งก่อนและหลังการขายนี่สำคัญมาก ev เนี่ย ถามว่ามันยุ่งยากไหมในการ service จริงๆแล้วโคตรง่ายเลย นะจากการที่ผมเห็น partner ผมทำนะแล้วก็ฝึกลูกศิษย์ทั้งหลายเนี่ย แต่เนื่องจากมันยังใหม่ในไทยเนี่ย ถ้าบริษัทนั้นๆไม่ได้มีคนเชี่ยวชาญจริงๆ เขาลองผิดลองถูกไปเรื่อยเนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหา ตามมาอีกเยอะ คุณอาจจะแก้ปัญหาอย่างที่หนึ่งแต่ไปเจอปัญหาอย่างที่สองตามมาแล้วเป็นพลวนเลยทีเนี้ยมันจะยุ่งยากเลยดังนั้นบริการทั้งก่อนและหลังการขายเนี่ยจะต้องมีความเป็นมืออาชีพ ตรงส่วนเนี้ย คุณจะต้องเช็คเลยว่าไอ้ยี่ห้อที่คุณจะไปซื้อเนี่ยช่างมีความรู้แค่ไหน นะแล้วก็ เรื่องของบริการทุกรูปแบบเลยเนี่ยมันดีพอไหมมันคุ้มค่ามันควรค่ากับการเอาเงินไปจ่ายไหม นะไอ้ประเภทที่ว่า ซื้อเสร็จขายเสร็จแล้วสิ้นซากเนี่ย เลิกเลยนะ นะโดยเฉพาะเซลล์ส้นตีนทั้งหลายซึ่งผมไม่อยากจะด่าแต่มันก็ทำให้ผมโมโหมากมายหลายครั้งอายกตัวอย่างวันนี้นะกะจะไม่พูดแล้วเนี่ย ผมไปบิ๊กซีนะที่เชียงใหม่ผมไม่บอกว่าสาขาไหนเซลล์สองคน ซึ่ง ผมคิดว่าน่าจะเป็นคนที่ผมเคยด่าไปเนี่ย เนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ย มีปัญหา นะมีปัญหาที่ว่าผมไม่สามารถติดต่อโชว์รูมได้ผมไม่ขอบอกนะว่าโชว์รูมไหน นะสาขาไหนเพราะฉะนั้นผมจะไม่โดนฟ้องเรื่องนี้ผมไม่สามารถติดต่อโชว์รูมได้ไม่ว่าจะโทรไปยังไงก็ตามแล้วรถผมมีปัญหาผมเลยโทรเข้าเบอร์โทรมือถือ ของโชว์รูมแล้วมันไปติดที่เซลล์แล้วเซลล์รับสายผมพูดในลักษณะที่ว่าผมอยากจะได้ ได้เบอร์ คือผมติดต่อไม่ได้ผมจะทำยังไงแต่ผมโดนสวนกลับมาผมไม่ขอพูด เรื่องของรายละเอียดแล้วกัน แต่ผมไม่ประทับใจในส่วนนี้อย่างมาก ปรากฏว่าผมคิดว่าปัญหานี้มันคงจะจบไปแล้วเพราะว่าทางผู้จัดการอะไรก็คงจะเคลียร์แล้ว วันนี้ไปเจอ สองคนเนี่ย เพียงแค่ผมเดินผ่านนะให้หลังแค่นั้นยังไม่ทันพ้นประตูเลย เบะหน้าใส่กันแล้วก็ยิ้มเยาะ แล้วชี้มาที่ผม คือเป็นการดูถูกชัดเจนคือรู้เลยเนี่ยรู้เลยว่าไม่ดีแน่นอนตรงด้านเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่นอนแล้วถามว่ารู้ได้ยังไง คือ บางทีเนี่ยเห็นผมไปไหนมาไหนอยู่คนเดียวไม่ได้หมายความว่าผมอยู่คนเดียวนะ อยากจะบอกให้รู้ไว้ นะแล้วแว่นตาของผมเนี่ยรู้ไหม ผมมองเห็นข้างหลังนะเนี่ยผมใส่แว่นอย่างเงี้ยผมมองเห็นข้างหลัง สิ่งเหล่านี้เนี่ย มันยังต้อง ปรับปรุงอีกเยอะ นะ ดังนั้นคุณจะต้องดูเรื่องของบริการทั้งก่อนและหลังการขายให้ดี เซลล์ ก็ต้องสำเนียกตนไว้ด้วยนะว่าการที่คนจะซื้อรถทุกวันนี้เนี่ยไม่ได้ซื้อเพราะมึงนะ ไม่ได้ซื้อเพราะมึงมึงจำใส่กะลาหัวไว้ ซื้อเพราะอินฟลูเอนเซอร์อย่างกู โดยเฉพาะ end user ที่ใช้งานจริง Customer เนี่ยเขาไม่ได้โง่เหมือนเมื่อก่อนนะเขาไปหาดูข้อมูลว่าไอ้รถนี่มันมีข้อดีข้อเสียยังไงโดยดูจากคนที่ใช้งานจริงแล้วกล้าจะพูดกล้าที่จะพูดตรงไปตรงมาอย่างที่กูทำนะ มากกว่าสื่อหลักๆด้วยซ้ำไป ไม่ได้ซื้อเพราะเซลล์เลยไม่เกี่ยวเลยแม้แต่นิดเดียวเซลล์มาทีหลังข้อมูลแม่งก็ไม่แน่น service mind แม่งก็ไม่มีอันนี้ไม่ได้ว่าทุกคนนะแต่ส่วนใหญ่ที่เจอจะเป็นอย่างนี้ดังนั้น ถ้าสมมติคุณไม่สามารถหาเซลล์ที่ดีได้จริงๆคุณอาจจะต้องรอ ที่จะยังไม่ซื้อรถรุ่นนั้นๆ เพื่อไปดู YouTube ดูช่องต่างๆและถ้าสมมติถึงขั้นนั้นแล้วคุณสนใจจะซื้อรถนั้นจริงๆคุณก็จำเป็นละถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมก็คือต้องมองมองข้ามเซลล์นั้นไปถึงแม้ว่าบริการไม่ดีเออช่างแม่งมันเถอะเป็นเวรเป็นกรรมเอาที่ตัวรถดีกว่า นี่คือสิ่งที่ต้องพิจารณานะที่สำคัญมาก ทั้งหมดเนี่ยก็มีประมาณนี้สำหรับคนที่จะซื้อ EV เป็นคันแรก และถามว่ามันเหมาะสมไหมที่จะซื้อ EV เป็นรถคันแรก ในบ้านในกรณีที่ไม่เคยมีรถมาก่อนเลยนะเออแบบมือใหม่จริงๆเลยเนี่ย ผมบอกเลยว่าเหมาะ นะไอคนที่บอกไม่เหมาะควรจะใช้เครื่องยนต์สันดาปไปก่อน เขาไม่ได้อยู่ในยุคนี้แล้วนะเขาอยู่ในยุคที่แบบ มันจบไปแล้ว มันไม่ใช่ยุคนี้ยุคนี้คือยุคของ EV จำไว้คุณไม่จำเป็นต้องเริ่ม ด้วยการถอยหลังกลับเข้าคลอง เหมือนกับคนที่ขับรถทุกวันนี้คุณจำเป็นจะต้องไปขับเกียร์แมนนวลหรือเปล่า ผมว่าไม่ต้อง คุณเปิดมาคุณใช้ออโต้เลย ฉันใดก็ฉันนั้น จำเป็นต้องกลับไปขับรถสันดาปก่อนหรือเปล่าคล่องแล้วค่อยมา EV ไม่ต้อง ถ้างบถึงราคาพอๆกัน ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ผมบอกไปข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าพิจารณาเรียบร้อยแล้วเป็นตามนั้นซื้อเลย เชื่อเถอะ ทุกวันนี้อย่างคนซื้อ neta v เนี่ย ซื้อรถแรกๆได้บัตรเติมน้ำมันฟรีปตทเนี่ย เจ็ดพัน บาทนะ ไอ้รถหลังๆรู้สึกจะไม่ได้แล้วนะ และแบตเตอรี่ก็ไม่เหมือนกันด้วยแบตเตอรี่ล็อตแรกเป็นลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี ล็อตหลังๆเนี่ยเป็นไอรอนฟอสเฟตซึ่งผมจะไม่เถียงเรื่องนี้แล้วนะว่าแบตดีกว่าหรือไม่ดีกว่ายังไงแต่มีช่องหนึ่งเนี่ยเอาค่าใช้จ่ายมาเทียบกันแล้วลิเธียมไอรอนฟอสเฟตค่าชาร์จแพงกว่านะ ในหลักสตางค์ บอกแค่นี้แหละ เพราะฉะนั้นคนที่ใส่ก่อนเนี่ยได้เปรียบ นะ บอกไว้แค่นี้แหละ โอเคนะวันนี้ก็เสียเวลามากพอแล้วกับการทำคลิปนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ และในเดือนหน้าเนี่ยจะมี EV ที่น่าสนใจมากๆสองรุ่นเปิดราคาเปิดตัวพร้อมกัน คือประมาณวันที่สามกรกฎาคมเนี่ย wuling air ev เป็น EV ที่ผมเนี่ยคิดว่าผมต้องซื้อแน่นอนนะ จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการพร้อมกับราคา ซึ่งคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่แสน ราวๆนี้นะ ก็ลองไปดูกัน และหลังจากนั้นจะเปิดราคา byd Dolphin ซึ่ง หก เอ็กซ์ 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 คือ หกแสน กว่า หกแสน เท่าไหร่ไม่รู้ ถ้า หกแสน ต้นๆ หรือกลางๆ neta v ตายอย่างหมา ผมบอกแค่นี้ ตายอย่างหมาแน่นอนนะ สู้ไม่ได้นะ แต่ถ้า หกแสน กลางๆ ยังพอแบบเป็นแค่ส่วนแบ่งการตลาดเล็กๆน้อยๆ แต่ถ้า หกแสน ปลายๆ จนเกือบถึง เจ็ดแสน ไม่ใช่คู่แข่งทางตรงนะ ประมาณนั้น และหลังจากนั้นอีกไม่นานจะมีการเปิดตัว Volvo อี เอ็กซ์ สามสิบ ซึ่งเป็นรถในฝันของผม ผมสนใจมากกว่า Tesla ตอนนี้ Tesla ผมถือว่าเกลอแล้วนะ ผมเล็งไว้ อี เอ็กซ์ สามสิบ แต่คงจะอีกนานกว่าจะมีปัญญาซื้อ แล้วก็ยังมี จี เอ จี อีกนะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าจำไม่ได้แล้ว ที่มีข่าวว่าจะมาเจาะตลาดในไทย คือจะมีตามมาอีกเยอะ แต่เอาที่ใกล้ที่สุดแล้วกันก็คือต้นเดือนกรกฎาคมนี่แหละ เตรียมดูสองรุ่นนี้ไว้ให้ดี คุณอาจจะได้เป็นเจ้าของหนึ่งในนั้น อย่าลืมนะ หาข้อมูลดีๆ ดูคลิปเยอะๆ แล้วอย่าไปเชื่อเซลล์ให้มากนัก นะ มันพูดแต่ข้อดีนั่นแหละ ข้อเสียไม่พูดหรอก โอเคนะ โชคดีนะ ถึงเวลาที่ผมจะออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วฝนหยุดตกพอดี เจอกันเมื่อชาติไม่ต้องการ จบ